เจอกันอีกแล้วโธ่ไอ้สอง วันนี้ว่ายังไม่ได้อัดคลิปไม่อัดอะไรหรอกพอดี มันกึ่มๆหน่อยนึงเลยขึ้นมาอัดหน่อยนึงเว้ย วันนี้จะมาพูดขอย้ำเรื่องหนึ่งเรื่องโดนโกงนะเรื่องโดนโกงขอย้ำเรื่องหนึ่งเลย วันเนี้ยไม่ใช่วันนี้เมื่อวานมีคนโดนโกงไปนะขายดีขายไม่รู้แต่เมื่อวานก่อนหรือเมื่อวานอะไรอย่างอ่ะ ถามจริงมึงยังไม่เลิกควายกันอีกเหรอวะ ใครโทรหากูวะแป๊บนึง นะมึงยังไม่เลิกควายกันอีกเหรอวะ แล้วมันมีเคสหนึ่งที่โดนไอเนี่ยเพจปลอมไอเฟซปลอมไอป่านจรชาวไร่โกงอ่ะถามจริง มึงควายหรือเปล่า แล้วไม่เท่าไหร่โทษทีเป็นคนชอบอ่าน นะมึงโดนโกงไป1,200มึงโดนโกงไป1,200แต่มึงบอกมึงโดนโกงไป1,200ใช่ไหมมึงบอกโดนโกงไป1,200แต่ขอโทษทีเจ้าของคนที่โดนโกงนะเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาหาได้เดือนละ30,000นะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจเลย มันแค่เศษเงินคุณวันละ30,000แค่1,200เองคุณจะไปซีเรียสทำไม อย่าไปซีเรียสดิก็แค่โพสไปว่าแค่ระวังนะนายคนนี้โกงแค่นั้นพอจะเรียกร้องอะไรไม่เข้าใจได้เงินได้วันนั้น30,000เรียกร้องอะไร โอ้โหแบ่งกันใช้บ้างนะครับ มาแบ่งผมใช้หน่อยนะพี่นะ ได้ตังค์มาทั้ง30,000แน่ผมเดือนนึงยังไม่ถึง30,000เลย15,000นี่ก็พอแล้ว นะครับ ได้ตั้ง30,000แน่ โดนโกงแค่1,200ไม่ระคายเคืองคิ้วไม่ระคายเคืองขนหมอยพี่หรอก นะครับ แหม ประเด็นผมลึกคือผมขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลยเหมือนคลิปไอ้บุตรกิจที่ผมเคยลงอ่ะ นะครับ <laughs> และอีกเรื่องหนึ่งตลกตลกเพิ่งคิดแล้วเพิ่งตลกเลย ไอ้ที่มันมีคนร้องมาแล้วคิดขึ้นได้พอดีไงว่าเอ้ยเย็ดไม่แม่งจริงว่ะ ไอ้คนที่ตั้งห้องรับ สมมุติว่ารับบาโฟอย่างเงี้ยสมมติหมวกบาโฟ รับหมวกบาโฟอยู่ไอ้คนนี้ก็ไปขายพอทีนี้พอเข้าห้องไปคุยในห้องแชทกันแล้วนะสมัยก่อนยังสมัยเนี้ยก็ยังเป็นอยู่ นายรับเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ คนที่ซื้อก็บอกว่า นายให้ นายว่าราคามาเลยอ้าวแล้วนายให้เท่าไหร่ล่ะ นายให้เท่าไหร่ นายลองว่ามาก่อนสินะว่ามาก่อนสิ นายลองว่ามาก่อนถ้าสมมติว่าไอ้คนที่ซื้อก็ประมาณแบบว่า นายลองว่ามาก่อนถ้าแพงเกินไปเดี๋ยวค่อยต่อรองราคาสักทีนึงต่างคนต่างไม่กล้าต่างนายพูดมาก่อนนี่มาก่อนมึงจะได้ซื้อขายกันไหม มึงก็พูดราคาไปเลยแม่เย็ดนะ มันนานด้วยเรื่องนี้มันก็นานนานมาก นะ หลอกพวกคุณต้องโดนมันต้องมีทุกคนใครไม่เคยเป็นอย่างนี้นะเอาตีนมาเหยียบปากกู นะครับ นะอาเตมายาปาโก นะ เรื่องที่สองไอ้เรื่องที่สาม อันนี้ ฝากถึง คนเล่นแล็กบรรดาเล่นแล็กต่างๆนะ GM อ่ะ ผมคิดว่าเขาพัฒนาเซิร์ฟดีอ่ะเขาควบคุมเซิร์ฟได้อ่ะนะ ถ้าไม่ควบคุมเซิร์ฟไม่ได้คุณไม่หนีตามมาเล่นเซิร์ฟนี้หรอก <coughs> นะ ไอที่ชอบไปบอกว่า GM ของ drop ยาก GM ปรับ drop ให้หน่อยดิ drop ยากเกินเนี่ยผมมาหานู่นนี่นั่นไม่ได้เลย ไอแม่เย็ด มึงจะเอาอะไรกันวะ กูถามว่ามึงจะร้องอะไรร้องเรียกความใจอะไร พวกมึงมาหาเงิน M ขายนะ ถ้าเขาปรับให้มึง drop ง่าย M มันก็เฟ้อเซิร์ฟพอเฟ้อเซิร์ฟปุ๊บ สมมติว่า M เงินเซิร์ฟเฟ้อปุ๊บใช่ไหม หมวกบอส drop ง่ายของบอสเกลื่อนของบอสเกลื่อนเซิร์ฟเวอร์ถ้าสมมติว่าของบอสเกลื่อนเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บกูถามหน่อยของบอสหมวกราคาก็ถูก บาโฟหมวกใบละ500เนี่ยมึงเอาปะล่ะบาโฟใบละหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่น 15,000กับบาโฟอันละ500มึงจะเอาไหนมึงเลือกเอาบาโฟเหลืออันละ500เซิร์ฟปิดไวบาโฟเหลืออันละ15,000เซิร์ฟเปิดยาวๆเลยนะถ้าเขาควบคุมเซิร์ฟไม่ได้เขาจะเปิดทำไม มึงต้องเห็นใจเขาด้วย มึงแค่คนเล่นเขาควบคุมทั้งระบบไอ้สัตว์อย่าเยอะอย่าเยอะให้มาก นะไอ้พวกที่เล่นก็เล่นไปดิมึงหาอะไรขายหาไปดิ บางคนเขาเล่นระยะยาวเขาไม่หลับไม่นอนหาของนู่นนี่นั่น นะครับ เขาต้องควบคุมเซิร์ฟเขาต้องจำกัดของไอ้เหี้ยมึงบ้าหรือเปล่ามึงจะเอา ดังตามที่ใจมึงปรารถนาไม่ได้หรอกเขาลงทุนเซิร์ฟมาเท่าไหร่เขาอดหลับอดนอนเท่าไหร่มึงมีหน้าที่อะไร เล่นเกมหาเงินขาย มันอย่างนั้นไม่ได้ ไอ้เหี้ยมึงเอาปะล่ะเดือนหนึ่งเซิร์ฟปิด2 เดือนเซิร์ฟปิดเอาปะล่ะเอาดอกง่ายเลยมึงให้เขาเสกให้มึงเอางั้นน่ะ มึงลองไปจัดทำเซิร์ฟเองดิทุกคนอยากให้มีเซิร์ฟยาวเอาปะล่ะ3 เดือนปิดอ่ะทอนี่เขาเปิดเกือบปีนะ แล้วทุกวันเนี่ยเขาก็ยังมีวออันเก่าอยู่มึงก็ไปวอไปเอาตังค์กันได้นี่เขาก็แจกมึงตลอด นะ ปรับดงปรับ drop เนี่ยมึงเลิกคิดได้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเงินมันจะเฟ้อของมันจะถูกพอถูกแล้วพวกมึงก็งี่เง่า M ถูกว่าย้ายเซิร์ฟหาเซิร์ฟเล่นนู่นนี่นั่นหนีแต่จากระบบตกแปดอะไรมึงก็ไม่รู้ไอ้สัตว์มึงโรคจิตหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยพอเซิร์ฟปิดช้ามัน ก็มีรายได้เยอะไงพอเซิร์ฟปิดเร็ว พอเซิร์ฟปิดเร็วปุ๊บ มึงก็ไปบ่นว่าไอ้เหี้ยเนี่ยกูเปิด3มึงจะแบบมิดการ์ดปะล่ะเซิร์ฟมิดการ์ดอะใครโดนบ้างกูโดนไอ้สัตว์เซิร์ฟมิดการ์ดเนี่ยไอ้นายหีเปิดรถคุยอะไรเปิดไปถึง2 เดือนไอ้สัตว์พ่อก็ตายแล้วไอ้เหี้ยฝากด่าเจ้าของไอ้เจ้าของเกมด้วยนะไอ้มิดการ์ดด้วยนะมึงปัญญาอ่อนเปล่าบินเขาบินหาพ่อมึงเลยไอ้สัตว์โคตรพ่อเป็นลูกอ่านไอ้เย็ดแม่ โรคจิตหรือเปล่า มึงจะแบบเซิร์ฟมิดการ์ดบ้าเดี๋ยวกูแบบว่าขอร้องก็ทำเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเปิดได้กำไรปุ๊บปิดเลย เขาเปิดมาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วการที่โดนแฮ็กเซิร์ฟเวอร์ไม่เคยมีอะไรไม่เคยมี มึงจะเอาระบบง่ายระบบยากอ่ะอย่าไอเรื่องปรับนี่ขอร้องอย่างนะ ถ้ามึงอยากเอา2 เดือนปิดบอกเข้าไปเลยบอก GM ไปเลยนะครับ แล้วไม่ใช่ว่าจะมาด่าแค่พวกคนเล่นนะเดี๋ยวขอฝากเรื่องเหมือนกัน GM นะ GM ต้องเข้าใจนะนี่จะฝากเรื่อง PP ปั๊ม PP นะครับ GM เอางี้ดีป่าผมขอเสนอนะเป็นผมก็เล่น PP บ่อยเหมือนกันไม่ใช่ว่าอะไรอะไรแต่ ผมถามหน่อยว่าบางคนเขาเล่น PP กันนะ GM นะบูไว้ PP ที่มันสามารถกดได้แค่ใน PVP เนี่ย GM เอามาลง นะถูกกว่ากันหน่อยเดียวถูกกว่ากันให้มันถูกกันหน่อยอย่าไอ้นี่เลยผมรู้ว่ามันเสียผลประโยชน์กับเซิร์ฟเวอร์แต่ มันไม่เต็มที่อ่ะเข้าใจไหมมันไม่เต็มที่มันไม่เต็มที่นะครับขอร้องนี้ด้วยแล้วก็ ไอ ห้อง PP อ่ะ ถ้าเป็นไม่ได้ไม่ต้องคลาสสิกขนาดนั้นก็ได้ที่เดินหรืออะไรนั่นน่ะเนี่ย ให้เข้าโรงแรมปุ๊บ แล้วก็เข้าไปเลือกห้องได้เลยก็ได้ SP เต็มก็ได้เลยก็ได้นะ มันเดินไกลไปบางครั้งเดินไกลไปนะ GM นะฝากบอกแค่นี้ด้วย แล้วเรื่องปั๊มเนี่ยขอลองพิจารณาดูนะอันนี้ GM จะไม่พอใจผมไม่ว่าแต่มันต้องปรับได้แล้ว GM เราต้องเข้าใจว่า อยากรู้อยากให้มันคลาสสิกจริงแต่บางคนเขาปั๊ม PP ไงเขาต้องเล่นกันไงคุณจะถูกจะไม่คือว่าเอาไปเล่นแค่ PP อย่างเดียว ใช้ได้เฉพาะในเขตจำกัดห้อง PUP เมืองนักดาบหรือเมืองอะไรคุณใส่ไปเลยตรงนั้นไม่ต้องเอามาใช้ชีวิตจริงได้ไม่ต้องเอามาใช้แบบว่าเก็บวงเก็บเวลได้เอาแค่เขตจำกัดตรงนั้นพอ ถ้าทำให้ไม่ได้ก็มันรู้ไปไม่เป็นไรจะถูกจะแพงก็ช่างมันเขาไม่ได้เก็บไปเล่นเขาไม่ได้ไปหาตังค์เขาเอาไปเล่น เพื่ออะไรฝึกฝีมือเขาห้อง PP จะได้เยอะ มันจะได้มันขึ้นไงคนไม่มีอะไรทำเขาจะได้ไม่ต้องมาเล่นเซิร์ฟอื่นเขาจะได้ซื้อปั๊มไปนั่งเล่นใน PP นู่นนี่นั่นจะได้ไม่ต้องไปเล่นเซิร์ฟอื่นนู่นนี่นั่นกันเพราะว่ามันมีปั๊มที่ถูกเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ PP เปิดหรืออะไรเปิดเขาก็ ไม่ไปเล่นลอง skill กันเขาไปลองใน PP ห้อง PP ไง มันจะไม่เสียประโยชน์ของเซิร์ฟเวอร์เราเข้าใจไหม GM อันนี้ผมฝากด้วยนะ มันก็มีประมาณนี้แหละแล้วรอบหน้ามีรอบหน้ามี คุณเคยไหม จีบผู้หญิงมีตอ มึงเคยกันหรือเปล่า จีบผู้หญิงมีตอแอปเสียงเหมือนด้วยนะฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะ โอ้อีดอกมึงก็กระเทยทั้งรุ่นเลยไอ้สัตว์บางคนก็ให้ผัวเล่น ให้เมียทำเป็นใช้เฟซเมียเล่นแล้วก็เอาเฟซเมียไปหลอกของคนนั้นคนนี้เขา กูเคยเหมือนกันกูเคย กูไอ้เหี้ยเลยโคตรกูเคยเลยแต่เมียกูไม่ได้คุยโทรศัพท์นะให้เป็นพูดทีองทีเอสไประวังนะผู้ชายที่หน้าหม้อทั้งหลายระวังนะครับ จะโดน แล้วบางคนเนี่ย หน้าตาดีมากในเฟซหน้าตาดีมากพอเจอตัวจริงล่ะโอ้ยมึงมาจากหลุมไหนไอ้เหี้ย นะ แล้วฝากเรื่องหนึ่ง แล้วสุดท้าย แล้วแบบว่าใครจะโกรธผมก็ได้นะเว้ยผมไม่ว่าเลยนะประมาณแบบว่า มึงจะโกรธกูโกรธไปนะ ขอจัดหนักเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ขอจัดหนักเลย ไอ้เหี้ยตัวไหนที่กูเห็นโดนโกงหน้าเฟซเอก ขอให้พี่น้องชาวอัลโลชาว RO นะครับร่วมมือร่วมใจไปโพสต์กันว่าไอ้ควายโง่ไอ้ควายโง่ไอ้ควายโง่แล้วผมจะ นับเอง แล้วสุ่มแจกรางวัล สุ่มแจกรางวัล300 บาท1รางวัล200 บาท1รางวัล100 บาท1รางวัล นะครับ เดี๋ยวจะจัดให้ ขอคำว่าไอ้ควายโง่มึงไม่ดูคลิป เอ็มสุดหล่อเลยยังไงวะไอ้สอง แล้วเจอกันครับ อย่าลืมนะไอ้ควายโง่มึงนั้นควายไอ้ควายโง่